สวัสดีครับ ผมครูหมูครับครูบ้านนอกครับ วันนี้มา ในสวนหลังบ้านผมอีกแล้วครับ มาหาของกินครับ ของที่มาแผ่พันธุ์ไว้ครับ รู้จักไหมครับ นี่ครับ กระทือครับ ต้นกระทือ นะอันนี้ก็คือกระทือทองครับ นี่ครับ อยากรู้ว่าต้นเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่ครับต้นนี่แหละครับ ที่ถอนมาครับ นี่ครับ มาปลูกไว้ในสวนผักหวานครับ ปลูกไว้ในสวนผักหวานครับ เป็นประเภทล้มลุกครับ ประเภทล้มลุก นะครับ ต้นมันครับ ก็ถอนมาครับ ไว้กินนะครับ ต้ม จิ้มน้ำพริกครับโหน้ำพริกกะปินะยังหลอยเลยครับ ยังหลอยเลยถ้าน้ำพริกกะปินะนี่ครับกระทือทองครับนี่หัวมันเป็นเหลืองๆนี่ครับ กลิ่นมันฉุนๆอร่อยครับ นะกินก็น้ำพริก กะปินะครับ ยังหลอยเลยครับ ปลูกไว้ครับ เอาหัวของมันมาปลูกไว้ครับกำลังแตกเลยครับนี่ครับ นี่กำลังแตกขึ้นมาครับ พอได้น้ำฝนขึ้นมาปุ๊บมันก็แตกขึ้นมาครับ บางต้นก็กินได้แล้วครับ นี่ครับ ต้นมันครับ นะพวกนี้ประเภท เดียวกับพวก ขา พวกอะไรเนี่ยครับ แพร่พันธุ์โดยการรากของมันนะครับราก มันก็จะมีรากแล้ว นะครับ มันก็แพร่พันธุ์แตกไปเรื่อยๆครับ ส่วน ต้นน้อยๆกำลังขึ้นเลยครับ บางต้นก็นั่นแหละ เนี่ยครับ เยอะเลยครับเนี่ยกำลังแตกนะครับ โอ้เยอะครับ เอามาปลูกไว้ครับกระทือนี้ก็อยู่ในป่าดิบแรงครับ ถอนมาแล้วก็เอาหัวมันมาฝังไว้ครับ นี่ก็พอฝนตกมาโชกโชกปุ๊บก็ เดี๋ยวเดินถอนกระทือก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ดูต้นมันครับนี่ เนี่ยอยู่ในดินเลยครับ นะครับ หัวมัน นะครับ เอาไปต้มตั้งแต่ยอดอ่อนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ต้มกินอร่อยครับ นี่ครับ ได้น้ำฝนใหม่ๆก็ นั่นขาวๆเลยครับ ต้นขาวๆเลยครับ เนี่ยถอนแป๊บเดียวครับ เอาไว้ไปกินครับ ไปต้ม น้ำพริกกิน นะครับ ก็จะเอา ของดีๆ หลังบ้านนะครับ ไว้เก็บกินครับ หลังบ้านก็จะมีอีกเยอะครับเนี่ย ไวก็มีครับ นะใครชอบคลิปอย่างนี้ครับ คลิปสั้นๆอย่างนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ พบกับผมใหม่ครับ ครูหมูครูบ้านนอกครับ กระทือครับ สวัสดีครับ